แน่ตอนอย่าพิ่งไปไหนมานนี่สิหนูก็ใช่สิจะให้เรียกใครที่ไหนมีอะไรปะคะผมยาวขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยทั้งซอยทั้งสไลด์มาให้ตัดซะดีๆกิมมี่อย่าเบรกแพ็ก่อนอย่ามาแต่ต้องกับผมหนูต้องตัดให้เห็นติ่งหูเออเออมันกบดได้แต่เส้นขนาดนั้นจะเอาความสวยมาจากไหนสวยไปเพื่ออะไรหให้กระทบกับการเรียนสรอาหารไปเลี้ยงผมแทนที่จะไปเลี้ยงสมงองแต่ผมคูซนลา ม,ม,มนระวังคําพูดหน่อยแล้วก็เหตุผลอีกอย่างคือผมเธอมันยาวบังเพื่อนมากถามจริงผมยาวบังเพื่อนเนี่ยต้องทําทรงไหน <S 2> <S 2> กระบัง <S <S ลมแบบครูแหมตีขึ้นไปส,สูง <S 2> <S 2> นึกว่าคฟเอลวิสเพรสลีย์แล้วหนึ่งเนร้อนอีกอย่างหนึ่งมันไม่เกี่ยวกับการเรียนไม่ว่าผมทรงไหนแค่มั่นใจมันก็จบคุณต้องเรียนรู้ที่จะเคารพสิทธิของคนอื่นให้เด็กมีความสร้างสรรค์และเป็นตัวเองมากขึ้นอันนี้เลยอย่าคัดคืนนี่มีฝั่งหรือใช่มีเนี่ย ให้อาครูมาอยู่โรงเรียนหนูคะ่ะไม่ได้การละสวัสดีค่ะพออ่ออ